สบายดีมาพ้อกันอีกแล้วก็สองสาวลาวปากเซหนูเล็กเนาะ วันนี้เราก็สิกลับกรุงเทพแล้วเนาะทุกคนเนาะ อืม มานี่ก็มาเบิดครอบครัว แต่ตอนกลับอะกลับแต่หนูเล็กกับไอ้เต๋าแล้วก็พ่อไปส่งเนาะ ให้น้องก้าวกับแม่อยู่อยู่บ้านก่อนเพราะว่าตอนนี้โควิดมันระบาดแรงเนาะก็เลยโตนลูกนะ บ่อยากบ่อยากให้ลูกกลับเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า กรุงเทพโควิดมันระบาดอยู่บ้านนอกเรามันยังไคแหน่ แบบเราบ่ค่อยได้ไปไสอยู่แต่บ้านจั่งซี้เนาะ แล้วก็คนก็บ่ค่อยได้มาหาเราปานใดเราก็อยู่ตามหมู่บ้านตามประสาเนาะแต่อยู่กรุงเทพจักไผเป็นไผเนาะ ก็เลยเหลือโตนน้องก้าวเลยบ่ให้เพิ่นไปนำให้เพิ่นอยู่บ้านกับย่า
นี่ก็เตรียมของขึ้นรถแล้ว จะเอามอไซค์ขึ้นไปขี่นำไปเฮ็ดงาน ที่เฮ็ดงาน นี่ก็สิลาหล้าก็สิอยู่กับบ้าน
จะเป็นเป็นบ้านนุ่มน้ำพองครับ
ได้ละ
อือพ้อง
ผม เป็นนุ่มน้ำพองครับ
แล้วก็พ่อใหญ่
นั่นนั่นนั่นว้าว
สิลากลับกรุงเทพแล้วบัด เตรียมของขึ้นรถ พ่อสิไปส่งฮอดกรุงเทพบ่กล้านั่งรถทัวร์เนาะ อันตราย ไปส่งกรุงเทพเลาก็จั่งสิลงมา นี่ก็รถสิเอาไปเฮ็ดงาน ที่เฮ็ดงาน เราก็สิไปบอก แม่ป้าพ่อลุงเนาะ
น้องก้าวให้แล้วทุกคน
พี่โป้ที่อยู่กรุงเทพ
น้องก้าวให้แล้ว <laughs> ให้แล้ว
นี่ล่ะนี่ล่ะแม่งที่ไปขายของตะกี้ อีแม่อีแม่ได้แบกมึงหนีจังซี่ล่ะ บัดแม่ไปขายของกลับมาบ่ให้แม่บายแม่ก็ให้ตึม มันว่าให้แม่มันอุ้มตะกี้ บ่บ่แม่นหือ อยู่นำแม่ทันอยู่หั่นแล้วมันสิได้เอิ้นแม่ทันเท่าที่ซุมื้อนี้ติ มันก็เป็นจั่งซี้แล้วนี่พ่อมัน
ครับ ไปพู้นล่ะ ไปกรุงเทพ เฮ็ดงานพู้นล่ะ
เออ
อีแม่ก็อยู่พี้ล่ะ
อืม
อีกบ่โดนเราก็มาหา
อืม พา พากัน
ไปแล้ว เอาถ่ายให้เขา
นะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้ว น้องก้าวก็รอไปซื้อขนม เพิ่นให้นำรถเพิ่นบ่ได้ให้นำหรอก เนาะ
ขึ้นฮอดรถมัน
คิดฮอดรถ มันวนเวียนวนเวียนกับรถอยู่ ท้ายข้างหน้าปะนี้
เอ้า เฒ่าแอดมาขายของศูนย์ได้เดือนละหมื่นพู้นเดะ
เงินเดือนเลา
เปอร์เซ็นต์ อื้อ เปอร์เซ็นต์
โอ้ เลาได้ดีตั่ว
มันร้อยละสามสิบบาทแหมเฒ่า
เอ้อ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
ไปแล้วเด้อ หลานไปเฮ็ดงานเฮ็ดช่องก่อนเด้อ
ขายของศูนย์บ่ได้ลงบ่ได้ลงทุนเนาะ มีแต่มาขายเอาเลย
โอเคเนาะ เราก็เดินทางไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดี